ต่อไปบทที่สองคือสัมมาสัมพุทโธ ก็ตั้งขึ้นเหมือนเดิมก็คือโสภควา เติมเข้ามา พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นได้นามว่าสัมมาสัมพุทโธ เพราะเหตุนี้และเพราะเหตุนี้และเพราะเหตุนี้นะครับก็ เวลาเขียนตามบาลีก็ สัมมาคำหน้าก็คือสัมมาแปลว่าถูกต้องหรือชอบนะสัง ก็คือเท่ากับสามังแปลว่าตัวเอง นะแล้วก็พุทโธก็คือรู้ธรรมทั้งปวงนะ เขียนขยายตามบาลีก็คือสัมมาสามัญจะสัพพธัมมานัง พุทธัตตาสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นได้นามว่า สัมมาสัมพุทโธเพราะว่า ได้ รู้ ซึ่งธรรมทั้งปวงโดยถูกต้องและด้วยตัวเองนะสัมมาแปลว่าโดยถูกต้องหรือจะแปลว่าโดยชอบก็ได้โดยถูกต้องสามัง ด้วยตัวเอง รู้โดยถูกต้องและด้วยตัวเองด้วยนะครับรู้อะไรล่ะท่านก็จะอธิบายไว้สองแง่ด้วยกัน อธิบายเป็นหมวดธรรม5หมวดนะท่านไหนที่มีองค์ความรู้เรื่องหมวดธรรม5หมวดนี้ก็จะดีเลยก็สามารถนำ พุทธคุณบทนี้ไปประกอบขยายได้หรือแบบที่สองก็คือแบบอริยสัจนะอย่างนี้ นะครับแบบที่หนึ่งแบบหมวดธรรม5หมวดคือยังไงบ้างนะก็ตามบาลีบอกว่าพุทโธ อภินเยเยธัมเมอภินเยยโตคือ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พุทโธก็คือรู้ซึ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งโดยความเป็นธรรมที่ควรรู้ยิ่ง อันนี้ต้องไปเรียนเรื่องธรรมะอะไรเป็นธรรมที่ควรรู้ยิ่งอภินเยยธรรมอภินเยยธรรมก็คือธรรมทั้งปวงนั่นแหละทั้งหมดเลยทั้งรูปทั้งนามทั้งจิตเจตสิกรูปนิพพานทุกหมวดทุกประการนี้เป็นธรรมะที่ควรรู้ยิ่งธรรมะที่ควรรู้ยิ่งก็คือต้องรู้ด้วยญาณด้วยปัญญาที่เกิดจากฐานสมาธิหมายถึงธรรมะต่างๆเราเนี่ยเรียนแล้วยังไม่รู้ธรรมะหลายท่านก็ได้ยินบ่อยๆเวลาเรียนเขาเรียกว่าเรียนปริยัติยังไม่รู้จริงเรียนเรื่องรูปเรื่องนาม ถ้าอยากจะรู้ต้องไป ปฏิบัติเอาจึงจะเห็นเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า อภินญยธรรมธรรมที่ควรรู้ยิ่งควรรู้จักด้วยญาตปริญญา สองก็คือพุทโธปริญญเยธัมเมปริญญยโต เป็นผู้รู้ซึ่งธรรมที่ควรกำหนดรู้โดยความเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้คือธรรมหมวดทุกขสัจ เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปริญญาทั้งสามพระองค์ก็ รู้โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง ธรรมะไหนที่ควรรู้ยิ่งพระองค์ก็บอกว่าอันนี้ควรรู้ยิ่งนะ ธรรมะไหนที่ควรกำหนดรู้พระองค์ก็บอกว่าอันนี้ควรกำหนดรู้นะ สิ่งที่ควรกำหนดรู้คืออะไรเราก็ต้องไปเรียนอีกแหละทีนี้นะ ฉะนั้นท่านไหนที่เรียกว่าเรียนมาน้อยหน่อยก็อาจจะจำได้คร่าวๆแล้วก็อ๋อพระองค์รู้ โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองอันไหนถูกต้อง เราก็ใส่อันถูกต้องเข้ามาก็คือสิ่งที่ควรรู้ยิ่งพระองค์ก็บอกว่าอันนี้ควรรู้ยิ่งและรู้ด้วยพระองค์เองด้วยนะ รู้สิ่งที่ควรกำหนดรู้ว่าเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้และรู้ด้วยพระองค์เองด้วย ไม่ได้ฟังคน อื่นมานะส่วนพวกเรานี้ ฟังพระพุทธเจ้ามา พุทโธปหาตเบธัมเม ปหาตัปปโต พระองค์รู้เป็นผู้รู้ซึ่งธรรมที่ควรละโดยความเป็นธรรมที่ควรละเนี่ยอันที่สาม สี่พุทโธสัจฉิกาตเบธัมเมสัจฉิกาตปโต เป็นผู้รู้ซึ่งธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งโดยความเป็นธรรมที่ควรกระทำให้แจ้ง พุทโธภาเวตัปเบธัมเมภาเวตัปปโต เป็นผู้รู้ซึ่งธรรมที่ควรเจริญโดยความเป็นธรรมที่ควรเจริญ รู้ ธรรมเหล่านี้ โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองนะ ธรรมะไหนควรเจริญพระองค์ก็รู้ว่าอันนี้ควรเจริญนะควรทำให้เกิดนะ โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองด้วยธรรมะไหนควรละพระองค์ก็ทรงรู้ว่าธรรมะนี้ ควรละนะ โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองด้วยนะครับอย่างนี้ ฉะนั้นในบทนี้นะท่านไหนที่เรียนหลักธรรมมาเยอะๆก็จะนึกบทนี้ได้ดีก็คือ เราจะรู้ว่าที่เราได้เรียนสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง เช่นขันธ์มีห้า เพราะว่ามันมีแค่ห้ามันไม่มี1 2 3มันไม่มี4ไม่มี6 7มีแค่ห้า นะไม่มีการเปลี่ยน เพราะว่ามาจากการตรัสรู้โดยถูกต้องและด้วย พระองค์เองไม่ได้ฟังใครมาแน่อย่างนี้นะอุปทานขันธ์ห้าควรกำหนดรู้อะไรพวกนี้นะครับนะท่านไหนที่เรียนหลักธรรมมาเยอะเนี่ยท่านจะนำมาประกอบเข้าไปในบทนี้ได้ นะจริงๆส่วนใหญ่พวกเราก็เรียนหลักธรรมมาเยอะเหมือนกันนะ อย่างนี้นะครับเรียนเรื่องสมถะเรียนเรื่องวิปัสสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ รู้สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งควรเจริญ โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองด้วยอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับอธิบายสัมมาสมพุทฺโธเป็นผู้ รู้ธรรมทั้งปวงโดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองนะครับต่อไปหมวดที่สองก็คือเป็นการ สงเคราะห์ธรรมทุกหมวดเลย ลงเป็นอริยสัจสี่นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อตรัสรู้ธรรมะแล้วพระองค์ก็จะจัดสงเคราะห์ธรรมะเหล่านั้น ในกรอบอริยสัจสี่เพราะเป็นหลักธรรมที่จำเป็นสำหรับพวกเราสาวกจะได้รับประโยชน์จากหมวดธรรมก็คือถ้าเรารู้หมวดธรรมนั่นหมวดธรรมนี่เยอะแยะแต่เราจัดลงอริยสัจไม่ได้หรือไม่รู้ในกรอบอริยสัจ เราจะยังไม่ได้บรรลุธรรมเนื่องจากการจะบรรลุธรรมได้เนี่ย จะมี ความรู้เดียวเท่านั้นที่ทำให้สำเร็จความเป็นอริยะก็คือความรู้อริยสัจสี่นะพระพุทธเจ้าก็ รู้เรื่องนี้โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองในทุกๆหมวดธรรมด้วย ทุกหมวดธรรมจัดลงอริยสัจสี่ได้หมดนั่นเองนะโดยมีหลักการในการจัดอยู่แบบนี้ทุกท่านก็จำหลักไว้ นะทุกหมวดจะจัดลงได้หมดเช่นบางท่านไปเรียนเรื่องจักขุ นะก็ต้องจัดจักขุนี้ลงเป็นทุกขสัจจักขุงทุกขสัจจังจักขุนี้เป็นทุกขสัจ นะต่อมาสมุทัยของจักขุคืออะไรก็คือตัณหาอดีต ที่เป็นเหตุให้เกิดจักขุนั้นเป็นสมุทัย ความไม่เป็นไปหรือความไม่เกิดของจักขุและตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดจักขุนั้นเป็นนิโรธ ปฏิปทาที่ทำให้รู้จักนิโรธเป็นมรรค จบเท่านี้นะอันนี้ก็คือความรู้อันนี้พระพุทธเจ้าจัดลงไว้ให้เรียบร้อยพระองค์ รู้โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองด้วย แล้วก็เอามาบอกพวกเราด้วยผ่านคำว่าจักขุอย่างนี้นะครับนะอันนี้ ท่านจะรู้หมวดธรรมหรือสภาวธรรมจะกี่อย่างก็ได้ให้จัดลงแบบนี้ได้หมดนะก็จะนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยบทสัมมาสมพุทฺโธได้นะครับนะเช่นในที่นี้ผมยกตัวอย่างมาจักขุ นะโสตะก็เหมือนกัน โสตะนี้เป็นทุกขสัจ ตัณหาอดีตที่เป็นปัจจัยให้เกิดโสตะเกิดหูเราเนี่ยหูนี่เป็นทุกขสัจเพราะว่ามันเป็นของว่างเปล่าจากตัวตนเป็นของเกิดดับเดี๋ยวมันจะหมดแล้วโสตะเรานี่นะ ตัณหาอดีตที่เป็นเหตุให้เกิดโสตะนี้เป็นสมุทัย นะครับ ความไม่เป็นไปความไม่เกิดของทั้งโสตะทั้งเหตุให้เกิดโสตะเนี่ย ก็คือนิพพาน แล้วก็ปฏิปทาที่ทำให้รู้นิพพานนั้นเป็นมรรคนะครับแบบนี้นะครับก็คือหูนี่มันอยู่วัฏฏะสงสารนั่นแหละอยู่ฝั่งวัฏฏะหูเป็นทุกขสัจทีนี้ทุกข์มันมาเดี่ยวๆไม่ได้ มันต้องมาจากเหตุเหตุก็คือตัณหาอดีตนั่นเองนะครับ